สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มก็จะมาทำคลิปวิธีการปลูกกุหลาบนะคะ ก็จะทำทั้งวิธีการปลูกกุหลาบในกระถางนะคะ แล้วก็จะทำคลิปวิธีปลูกกุหลาบนะคะ แบบว่าเป็นกุหลาบเลื้อยแบบว่า ตั้งเป็นเสาแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าใช้อะไรกันบ้างนะคะ วัสดุปลูกนะคะแหม่มจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นดินอาไคสุจินะคะ เป็นดินอัดเม็ดสีแดงแบบนี้นะคะ ที่ใช้เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารดน้ำนะคะ ความชุ่มชื้นก็จะเก็บอยู่ในดินนะคะ นี่ค่ะ ช่วยเก็บความชุ่มชื้น ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ปุ๋ยขี้ม้านะคะ แล้วก็เป็นพวกเศษไม้นะคะ หมักเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบชอบปุ๋ยขี้ม้ามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็อัตราส่วนดินครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปุ๋ยขี้ม้าอันนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง ปุ๋ยขี้ม้าที่ผสมกับ ไม้หมักนะคะ เห็นไหมอย่างละครึ่งค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยกุหลาบนะคะแหม่มก็จะใช้ของยี่ห้อนี้นะคะไมโรสค่ะนะใช้ตัวนี้ตลอดเลย แล้วตัวนี้ก็เป็นยานะคะ ก็ใส่ในกระถางนะคะ จะเป็นเหมือนยาดูดซึมนะคะ อันนี้ก็กันแมลงค่ะนะ นี่ มานะคะ อันนี้ก็เป็นหินนะคะรองก้นกระถางค่ะนะ ให้ระบายน้ำได้ดี ถ้าไม่ใช้หินสามารถใช้โฟมได้นะคะ โฟมสีขาวอะค่ะ เอามาหัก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 ให้เป็นก้อนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เริ่มปลูกนะคะ เราก็จะผสมนะคะ ให้เข้ากันก่อนค่ะ สองกองนี้นะคะ ก็ผสมให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ พอผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ จะแบ่งเป็น2กองนะคะ กองหนึ่งนะคะ ใส่ปุ๋ยอีกกองหนึ่งไม่ต้องใส่นะคะ กองที่ใส่ปุ๋ยนี้นะคะ ก็1ต้นเราจะใส่ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ30กรัมนะคะ แล้วก็1กำมือของเราเนี่ยก็จะได้ประมาณ30กรัมค่ะ อันนี้มาปลูกหลายต้นนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันอีกทีค่ะ นี่ค่ะ แล้วแม่แหม่มก็เอาหินสีขาวๆนี่นะคะ เอาใส่ในถุงเน็ตแบบนี้ แล้วก็เอาใส่ไปไว้ในกระถางค่ะ เพราะว่า ถ้าเวลาที่เรารื้อเปลี่ยนกระถางนะคะ หินเนี่ยจะได้ไม่ผสมกับดินนะคะ จะได้ยกออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ โอเค ใส่ไป ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะใส่ดินที่เราผสมปุ๋ยแล้วนะคะ ดินที่เราผสมปุ๋ยแล้ว ใส่ลงไปนะคะ ครึ่งกระถางค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะแม่แหม่มจะปลูกพันธุ์นี้นะคะมาโซละนะคะ นี่หอมด้วยแล้วก็สีแบบว่านี่ค่ะเหมือนโอรสอ่อนๆนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะปลูกเนี่ย หน้าดินเก่าที่มาในกระถางเนี่ยค่ะ เราปัดทิ้งออกไปนะคะ เพราะว่าอาจจะมีไข่แมลงนะคะ ก็ปัดทิ้งไปก่อนนะคะ นี่นะคะ พอถอดมานะคะ เราก็ดูเช็คดูนะคะว่า มันมีหนอนมีแมลงมีอะไรไหม มีตัวด้วงหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ถ้ารากเขาไม่ได้แน่นมาก เราก็ ไม่ต้องไปแกะรากเขาออกก็ได้แค่นี้ประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็ วางลงไปกลางกระถางเลย ให้ต้นต่ำกว่าขอบประมาณสัก2 นิ้วนะคะ เวลา รดน้ำจะได้ไม่กระเด็นนะคะ โอเค ดูให้สวยงามนะคะ จัดทรงให้สวยงาม ดูว่าให้เขาอยู่กึ่งกลางกระถาง โอเค สวยงามแล้วเราก็จะใส่ดิน ดินที่จะใส่นะคะ เป็นดินอีกกองหนึ่งที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ อันนี้ไม่ต้องใส่ดินคนละกองนะคะ อันนี้เป็นดินผสมที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่ค่ะ ก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ พอเราปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กดนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ โรยปุ๋ย รอบๆแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้จึ๊กๆ แบบนี้นะคะ เราก็เอาดินนะคะ กลบนิดหน่อย กลบนิดหน่อย นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยปลูกใส่กระถางใช่ไหมคะ แล้วก็จะไปวางบนพื้นปูน วางบนพื้นปูนโดยตรงเลยนะคะ แบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่า ปูนของเราอ่ะ ถ้าโดนแดดนะคะ มันจะร้อนมากๆใช่ไหม ไอความร้อนนะคะ จะทำให้รากของกุหลาบเนี่ย อ่อน ไม่แข็งแรงอะค่ะ เหนื่อย รากร้อนนะคะ ก็จะทำให้ตายได้ ไม่ว่าเราจะปลูกกุหลาบ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ชนิดอื่นเหมือนกัน ถ้าวางบนพื้นปูนนะคะ ให้หาแบบนี้ หาก้อนอิฐนะคะ อย่างนี้ มาวางแบบนี้ มาวางแบบนี้ แล้วก็เอากระถางวางบนนี้ นี่ค่ะ วางแบบนี้แล้วตอน พอเรารดน้ำนะคะ เราก็จะทำความสะอาดง่ายแล้วฉีดแล้วก็ไอความร้อนจากปูนนะคะ ก็ไม่มาโดนกระถางนะคะ แบบนี้ค่ะ นะทำแบบนี้ และที่สำคัญแสงแดดนะคะ เราต้องหันให้ถูกทางนะคะ ตรงนี้คือหัวกะโหลกของเขาต้องหันเข้าหาแสงนะคะ แสงมาทางนี้ใช่ไหมเราก็ต้องหันกะโหลกเข้าหาแสงนะคะ ใบจะได้รับแสงอย่างเต็มที่จะได้สังเคราะห์แสงนะคะ ไม่ใช่เราหันผิดเอาข้างหลังไปหันไปแบบนี้ค่ะ กระโดงใหม่เขาก็จะไม่แตกนะคะ อันนี้สำคัญค่ะ กุหลาบนะคะ ต่อให้เป็นสายพันธุ์ที่ แข็งแรงทนต่อโรคแต่ว่าถ้าใบเราไม่สามารถรักษาใบของกุหลาบไว้ได้นะคะ กุหลาบต้นนั้นก็จะไม่แข็งแรงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใบของกุหลาบสำคัญมากๆค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่จะให้กุหลาบของเรานะคะ งามสวยนะคะ ให้ตั้งชื่อนะคะ เป็นชื่อนักร้องหรือนักแสดงที่เราชื่นชอบได้เลยค่ะ ถ้าเราตั้งชื่อแล้วนะคะ เราก็จะมีแรงรดน้ำมีแรงดูแลนะคะ ถ้าเขาออกดอกนะคะ เราจะเด็ดจะดมยังไงก็ได้นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ มาโซละต้นนี้นะคะ แม่แหม่มก็จะให้เป็นชื่อสวีข่ายนะคะ แม่แหม่มชอบสวีข่าย ก็ตั้งหลายหลายชื่อเลยนะคะ ต้นนี้สวีข่ายของแม่แหม่มนะ แล้วก็มีหยางหยางด้วยนะคะ แล้วก็มีเจดีด้วยนะคะ เพื่อนคนแรก แล้วก็มี พี่แจ็คด้วยนะคะ แจ็คสันหวังด้วยนะคะ คือเราตั้งชื่อไว้อะแล้วเราก็มีความรู้สึกแบบอยากจะดูแล โอ๊ยเป็นยังไงบ้าง สวีข่ายของแม่อะไรเงี้ยหยางหยางของแม่อะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละเคล็ดลับการปลูกกุหลาบงามค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็การให้น้ำนะคะ เวลาเรารดน้ำเนี่ย เราใช้ฝักบัวนะคะ เราจะไม่เอาน้ำใส่ถังนะ ถ้าใส่ถังแล้วก็มาเทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เป็นโพรงนะคะ แล้วก็ทำให้ดินแน่นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้แบบนี้ค่ะ ฝักบัวแบบนี้ นี่ค่ะ รดให้ชุ่มๆ กุหลาบขาดน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าขาดน้ำจะทำให้ต้นอ่อนแอ ถ้ามีดอกแล้วดอกเหี่ยวแบบนี้จะทำให้ต้นอ่อนแอ เพราะฉะนั้น ช่วงหน้าร้อนนี่แม่แหม่มรดน้ำถึง3ครั้งเลยนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเวลาซื้อกุหลาบมากุหลาบมีดอกใช่ไหมคะ เราจะไม่ปลูกกุหลาบที่มีดอกติดต้นนะคะ เราก็จะเชยชมให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะปลูกต้องตัด ดอกกุหลาบออกให้เรียบร้อยนะคะ ไม่นั้นนะคะ พอเรามาปลูกเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเฉานะคะ ก็เชยชมไปก่อน แล้วก็ เชยชมเสร็จแล้วก็ค่อยตัด ตัดเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาปลูกนะคะ โอเค เรียบร้อย ต้นนี้นะคะชื่อ JB ค่ะ เพื่อนคนแรกของแม่เองนะคะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่แหม่มก็เลยทำโครงให้เขานะคะ นี่ทำโครงให้เขา เดี๋ยวเสียบเสาลงไปแบบนี้ ต้นนี้จะเป็นเห็นไหมคะ เขาจะชิคๆหน่อย รูปทรงเขาจะไม่เหมือนใคร แล้วก็เลี้ยงค่อนข้างยากค่ะ ต้นนี้นะ โอเคนี่ค่ะ แล้วก็ แม่แหม่มก็มาใส่โครงให้เขา อุ้ยหงาย <laughs> เลอะหมดแล้วแม่ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว เอาอะไรเกาะนิดนึงนะคะ เพราะว่าลมแรง เนาะก็ป้องกันไว้ก่อน โอเคประมาณนี้ค่ะ โอเค JB ปลูกแล้วนะคะ ต่อไปไปปลูกพี่แจ็คกันค่ะ พี่แจ็คสันหวังกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะปลูกตรงนี้เลยนะคะ จะปลูกตรงนี้เลย เห็นไหม ข้างหลังนั่นก็มีกุหลาบเลื้อยใช่ไหมที่แม่แหม่มปลูกเป็นแท่งนะคะ เดี๋ยวจะปลูกตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ ก็ขุดเอาดินออกก่อนนะคะ อยากจะทำแบบว่าหลุมใหญ่ๆเลยนะคะ เอาสัก50 กว้าง50นะคะ แล้วก็ลึกสักประมาณ40เซนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขุดหลุมนะคะ ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะใส่ดินที่ผสมปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะแม่แหม่มก็เสียบไม้ลงไปที่หลุมแล้วนะคะ แล้วก็เอากุหลาบลงไป แล้วก็พยายามหาทิศนะคะ ทิศทางที่ กุหลาบจะได้แสงเยอะที่สุดนะคะ โอ้ อย่างนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ชื่อโรสอูลาล่านี่ค่ะ สีแบบว่าชมพูบานเย็นสดใสมากนะคะ ต้นนี้ให้เป็นพี่แจ็คค่ะ ต้นนี้นะจะเลื้อยได้ถึง3เมตรเลยนะคะ 2.5 ถึง 3 เมตรเนาะ พี่แจ็คเลื้อยเก่งนะคะ เลื้อยเก่ง ก็เอาเป็นกุหลาบเลื้อยเนาะ โอเค นะคะ แล้วก็ใส่ดิน ลงไป ดูค่ะ หลุมใหญ่ๆขนาดนี้นะคะ รากก็เดินดีนะคะ นี่ก็จะโตเร็วมากๆเลย นี่ค่ะ ส่วนยาตัวนี้นะคะ แม่แหม่มลืมใส่ ตอนที่เราก่อนที่เราจะเอากุหลาบลงปลูกใช่ไหมคะ ใส่ไปนิดนึงแล้วก็เอาดินผสมแต่ไม่เป็นไรเราใส่ข้างบนได้ เดี๋ยวแม่แหม่มใส่เป็นสักหน่อย โอเค เสร็จแล้วก็โรยปุ๋ยให้หน่อยนะคะ กบนิดนึง โอเค เรียบร้อย จากนั้นนะคะ กุหลาบปีแรกที่ปลูกเนี่ยจะไม่ไว้ดอกนะคะ ถ้ามีดอกให้เด็ดทิ้งให้หมดนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวต้นจะแคะแกนแล้วโตช้า กุหลาบปีแรกเราจะไม่ไว้ดอก นี่ค่ะ แม่แหม่มยึดไว้ก่อน ยึดไว้ก่อนนะคะ ลมแรงค่ะ เดี๋ยวหัก เดี๋ยวพี่แจ็คหัก ต้นนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ลมแรงมากเลยนะคะ พี่แจ็คต้องแบบว่าค่อนข้าง อดทนมากเลย <laughs> ลมแรง โอเค เรียบร้อย โตเร็วๆนะ พี่แจ็ค นี่ <laughs> พี่แจ็ค พี่แจ็ค พี่แจ็คหรือว่าลูกแจ็คกันแน่นะ เรียบร้อย เวลาที่ปลูกกุหลาบใหม่ๆนะคะ เราย้ายกระถางนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นอาหารเสริมนะคะ ของยี่ห้อ My Rose เป็นอาหารเสริมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ช่วยให้ ต้นกุหลาบสดชื่นนะคะ เป็นอินทรีย์นะคะ ก็น้ำ4ลิตรนะคะ ใส่ไปเลย1ฝา เป็นอาหารเสริม สามารถผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ แล้วก็รดกุหลาบกัน นี่ค่ะ โอ้ อันนี้สวีข่ายนะคะ สวีข่ายของแม่ <laughs> สวีข่ายของแม่จะได้สดชื่นนะคะ โอ้ อันนี้หยางหยางของแม่ หยางหยางของแม่ จะได้สดชื่นนะลูก นี่ ไม่งามให้มันรู้ไป JB ค่ะ JB เพื่อนรัก เอาเพื่อนรักของแม่ กินอาหารเสริมหน่อย กินอาหารเสริมหน่อยนะ โอเค ไปหาพี่แจ็คกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มก็กำลังจะขยายพันธุ์ดอกไม้นะคะ ดอกสีม่วงที่เพื่อนๆชอบนะคะ จะเอาไปให้พี่แจ็คค่ะ <laughs> จะเอาไปให้พี่แจ็ค พี่แจ็คจะได้สวยๆ โอ้ย เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ ช่วงนี้จะหน้าฝนแล้วนะคะ จะหน้าฝนแล้วก็ เอาไปปลูกได้เลย ง่ายๆ โอเค ประมาณนี้ นี่ค่ะ แม่แหม่ม ตั้งใจว่าจะปลูกรอบๆเนี้ยค่ะ ให้เป็นสีม่วง คือแล้วปลูกง่ายมาก แล้วเนี่ยค่ะ ขยายพันธุ์เร็วเนี่ย มีดินมาอยู่แล้ว นี่ แล้วก็วางไปแบบนี้ แล้วก็เอาดินกบหน่อยๆ นี่ค่ะ พันธุ์เรามีอยู่เต็มสวน เราก็แค่ ย้ายมาปลูกเอง ง่ายๆ ขยายพันธุ์ช่วงหน้าฝนนะคะดี นี่นะคะ เดี๋ยวลดให้พี่แจ็คหน่อย ให้พี่แจ็คชุ่มๆเลย ของพี่แจ็คนี่เป็นสีชมพูบานเย็นเลยนะคะ ถ้าออกดอกแล้วจะสวยมาก ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ของเดวิสออสติน สูงได้ถึง3เมตรเลยนะคะ ต้นนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ เดี๋ยวแม่แหม่มคิดชื่อก่อน โอเค ต้นนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ดอกอาจิไซของแม่แหม่มนะคะ เริ่มบานแล้วเห็นไหม เมื่อปีที่แล้วที่ทำคลิปปลูกต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ปีนี้นะ ต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็โอ้โห กุหลาบกำลังสวยเลยค่ะ สูง2เมตรแล้วค่ะต้นนี้ เลี้ยง2ปีนะคะ เนี่ยสูง2เมตรแล้วค่ะ ต้นนี้ก็งามมากๆเลยตรงนี้จุดนี้ลมแรงด้วย เดี๋ยวแม่แหม่มเอาไม้ มาทำที่ค้ำให้เขาดีกว่า ค่ะ แล้วก็ถ้าเราปลูกในกระถางแบบนี้ใช่ไหมคะ พอแดดส่องเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเก็บความชุ่มชื้นใช่ไหมคะ ก็จะไปซื้อตัวนี้มาค่ะ คล้ายๆเปลือกไม้เลยค่ะ เบาๆนะคะ เนี่ย แล้วก็เอามาใส่ในนี้ค่ะ เขาก็จะเก็บความชุ่มชื้นนะคะ กุหลาบก็จะได้ไม่เหี่ยวค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นเปลือกไม้นะคะ นี่ใส่ไปค่ะ ใส่ไปแล้วก็กระถางก็สวยขึ้นด้วย สวยด้วยแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นดีด้วยค่ะนะ ดินจะได้ไม่แห้ง เพราะว่าถ้ากุหลาบขาดน้ำนะคะ จะอ่อนแอนะ ก็ใส่ไป ดูแลอย่างดีเลยค่ะ เนี่ย ดูแลอย่างดี โอเค แบบนี้ ดอกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ม่วงน้ำเงินค่ะ ก็ต้นนี้นะคะ คืออายุ1ปีแล้วอันเนี้ยค่ะ ต้นกล้าที่เขานำมาขายเราเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นต้นกล้าไซส์ใหญ่หน่อย1ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่แหม่มอันเนี้ยไว้ดอกได้นะคะ อันเนี้ย ต้นสวีไข่ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้าที่ผ่านอายุผ่าน1ปีมาแล้ว แม่แหม่มก็เลยไว้ดอกได้นะคะ แต่ว่า JB เนี่ย JB นี่คือต้นเล็กค่ะ JB นี่คือจริงๆแล้วอ่ะยังไม่ถึง1ปี จริงๆแล้วอ่ะยังไม่ควรไว้ดอก <laughs> แต่ว่า แม่แหม่มอ่ะอยากจะเห็นฟอร์มดอกของเขาก่อนก็เลยไว้นั้นอันนี้เด็ดทิ้งก่อน ตอนแรกคิดว่าจะไว้ดูแค่ดอกเดียว แต่เราก็กลัวว่า เอ๊ะ ถ้าแมลงเจาะตรงนี้เราก็ไม่ได้เห็นไง ก็เลยแบบ นั้น เด็ดเอาไว้แค่2ดอกพอ เอาไว้แค่2ดอกค่ะ ถ้าได้เห็นดอกนี้ฟอร์มสวยงามก็เด็ดอันนี้ทิ้งเลย แล้วก็จะรีบตัดให้เขาแตกนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูพี่แจ็คสันนะคะ นี่นะคะ ส่วนพี่แจ็คสันนี่แม่แหม่มก็เอาอันนี้ใส่ให้เห็นไหมนี่ เปลือกไม้นะคะ เก็บความชุ่มชื้นดีจังเลย โอเค ก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วพี่แจ็คนี่คือ พี่แจ็คนี่โดน <laughs> มัดอยู่ <laughs> ทำไมถึงโดนมัดรู้ไหมคะ เพราะว่าตรงเนี้ยลมแรงมาก ถ้าไม่มัดนี่คือกิ่งหักกิ่งฉีก ก็ไม่เป็นไรกุหลาบเลื้อยนะคะ ปีแรกๆเนี่ย ตั้งให้เขา ชี้ฟ้าก่อนนะ ตั้งให้เขาชี้ฟ้าแล้วเขาจะโตเร็ว ยังไม่ต้องไปพัน ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ แม่แหม่มก็มัดเขาไว้แบบนี้ก่อน โอเค นี่เห็นไหมพี่แจ๊คก็โตขึ้นเร็วมาก นะ สูงขึ้นเร็วมากค่ะ นะ แล้วกุหลาบเนี่ย ตรงนี้ของแม่แหม่มเนี่ยค่ะ แม่แหม่มทำอันนี้เพิ่มเห็นไหมไปเอาโครงพลาสติกมาแล้วก็ เดี๋ยวจะหากุหลาบเลื้อยอีกสักหนึ่งต้นมาปลูกตรงนี้เลย กุหลาบเลื้อย แล้วก็จะให้เลื้อยตรงนี้นะคะ ซ้ายขวาแบบนี้นะ โอเค แล้วตอนนี้ก็นี่ค่ะโดนฝนโดนลม จะไหวไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ ไม่ได้มีแดดมาหลายวันแล้วเนี่ย จุดเนี้ยค่ะ ลมแรงสุดๆเนี่ยค่ะ กำลังออกดอกเยอะๆเลย แต่ว่า <laughs> มาโดนลมนี่ค่ะ ใบก็เริ่มเป็นเชื้อรากันแล้ว นี่ค่ะ โอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แม่แหม่มก็ให้วิธีการปลูกแบบที่แม่แหม่มปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีการตัดกิ่งกระโดงนี่เห็นไหมทำไมกิ่งกระโดงใหม่ทำไมแม่แหม่มถึงตัด แล้วตัดแล้วกี่วันถึงงอกมาใหม่แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้แม่แหม่มตัดไว้มันเป็นกิ่งกระโดงใหม่ นี่ก็กิ่งกระโดงใหม่ค่ะ ตัดให้มันแตกนะ โอเค นั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ